สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรนะครับ
เพจอะไรคะ
เพจสหวิทยาโหรา ซึ่งยังมีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้เป็นตำนานแห่งการดูแม่น นะ สูงสุด
อาจารย์ท็อปจะยกย่องโอ้เกินไปแล้ว
พิเศษ นะ มาดูดวงเหมือนเดิม ติดต่อ
ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่
ดูดวงกันได้ที่ท่านอาจารย์โอ นะเดี๋ยวขอเวลาแชร์สักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะยกป้าย
ปกติแชร์ก่อนใช่ไหม ไม่ได้ยกป้ายก่อนใช่ไหม
แล้วแต่จะยกก่อนหรือจะแชร์เดี๋ยวจัดการเองนะอาจารย์ ขอแชร์ออกไปก่อน
อยากแชร์ก็แชร์
เดี๋ยวนี้จำกัดโดนจำกัดการแชร์เครื่องเล็กเมื่อก่อนไม่จำกัดการแชร์ขนาดนี้นะเนี่ย อ่ะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15นะตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับ มาครับนะ พิมพ์เข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ทำตามกติกามารยาทกลางนะครับนะที่ทางเราได้ตั้งไว้ นะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะมาครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ
ใครไม่เข้าใจกดอ่านโพสต์ปักหมุดนะคะ กดแชร์นะคะ แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ถามคนละหนึ่งข้อค่ะ
นะพอจะจิ้มนี่อะไรก็ไม่รู้
กดอะไรกดกดเหรอ
มันล้นข้อความมันล้นออกมา
เมื่อกี้กดเองฮะไม่ใช่คนอื่นฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
ตกใจหมดเลย
โอ้ นะเอากดแชร์ได้แล้วกันนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามตรงนี้มีเครื่องอยู่ประมาณสัก 3-4 เครื่องเอาใครจะถามอะไรก็ถามเข้ามานะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
เครื่องที่สี่อยู่ไหน
นู่นอยู่นู่นยังไง เปิดเลยเปิดหน้าเฟซนะ นะเครื่องที่ 4อยู่ตรงนั้นนะ นะมาครับ นั่นไงเครื่องที่4คอมพิวเตอร์ เครื่องที่5เองชาร์จแบตอยู่ยังไม่เสร็จ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับดูปากนะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อจะไม่อ่าน เพราะมันผิดกติกานะไอ้แค่แชร์ยังจะไม่แชร์กันแล้วจะมาดูอะไรเล่านะ เอาละจะอ่านเฉพาะคนที่มีคำว่าผู้แชร์ยูโรยูโรยูริมา โดยมีท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานเหมือนเดิม
แชร์แล้วค่ะชามจะสอบติดโรงเรียนสิงห์บุรีไหมคะอีก 2 วัน
ชามไม่แชร์เอาให้
อ๋อ
ข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจ
ขอให้มีคำว่าผู้แชร์นะคะไม่มีคำว่าผู้แชร์ไม่อ่านนะคะ
ดูยูโรยูริไปพอ
แชร์ส้มจะได้รับข่าวเรื่องเงินไหมคะ
น่าจะได้รับนะข่าวนะ
รู้สึกมีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมานิดๆมาจากเครื่องไหนสักเครื่องเนี่ย ใช่ไหม เครื่องมันลอดออกมาปะ
เดี๋ยวดู
เสียงอะ
นี่ไงมีนิดเดียวเนี่ย
ได้ยินอะมันได้ยินเสียงแทรกเข้ามา
อ่ะมา
แชร์แล้วส้ม วาเลนทิพย์ก็ไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ
คือเขาพิมพ์ไปงั้นๆนะครับแต่เขาไม่แชร์ออกให้คือไม่เปิดสาธารณะให้เราไม่ดูนะครับใครที่ไม่มีผู้แชร์นะ ขอผู้แชร์จริงๆครับผมนะ พูดภาษามนุษย์ง่ายๆนะอย่าให้พูดแบ๊ะๆไม่เข้าใจ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะอ่ะมาแล้วคนที่กดพิมพ์คำว่าแชร์
แชร์แล้วค่ะแป้งจะได้รับแหวนจริงไหมคะ จะได้รับแหวนจริงไหมคะ
มีโอกาสได้รับนะเนี่ย
อืม ได้ค่ะได้
ไพ่ The Star ก็ได้รับจริงนะของจริงนะ The Star
ค่ะ
นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะมาครับนะมีเวลาไม่เท่าไหร่
ใครเข้ามาแล้วอ่านโพสต์ปักหมุดนะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อน
นะ
นะคะเป็นค่าครูเป็นธรรมทานก่อนด้วยนะคะขอบคุณสำหรับคนที่กดแชร์ให้นะคะ ใครเข้ามาแล้วดูโพสต์ปักหมุดนะคะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครูเป็นธรรมทานนะคะแล้วก็ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว
พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
มาครับกดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามโดยมีท่านอาจารย์โอนะมาแล้วอ่ะ
แชร์แล้วเมย์แฟนคนปัจจุบันเขาหวังดีกับเราไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าดูเป็นยังไง
หวังดี
ก็น่าจะดีอยู่ที่การทำของการกระทำของเราอะณปัจจุบันนะว่าเราทำดีกับเขาไหมถ้าเราทำดีกับเขาเขาก็หวังดีกับเราพูดตรงๆนะ มันเป็นกงกรรมกงเกวียน
เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ว่าเราทำได้ยังไงคือเราทำยังไงได้อย่างนั้น
ผมดูแค่3 วันนะผมไม่ได้ดูเป็นเดือนนะเอามา
ทองคำแฟน ไม่มีแชร์ แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามทองคำแฟนผมชื่ออุไรเขาจะกลับมาเดือนไหน
นี่ อ่ะ ผมดูแค่3 วันนี้ว่ามีโอกาสไหม
ดู3 วันจะกลับไหม3วันนี้กลับค่ะ
ไปคุยกับเขาสินะถ้าอยากดูหลายๆเดือนมาเสียค่าครูข้างหลังครับ นะ มาเสียค่าครูด้านหลังถ้าเกิดอยากจะดูหลายๆเดือน อ่ะมา
แชร์แล้วค่ะป37สามีมีอะไรปิดบัง ทำอะไรลับหลังเราไหมมีคนอื่นไหมจะทำตัวดีขึ้นไหมคะ
อ่ะ อัน คือคำถามคุณมันเยอะเกินแล้วแถมว่าคุณอ่ะถามคำถามที่มัน
ชวนหาเรื่องทะเลาะ
หาเรื่องทะเลาะแต่เราจะบอกว่าจะทำตัวดีขึ้นไหมแค่นั้นนะเราตอบแค่นี้นะ
ดีหรือไม่ดีพอ
ไม่อ่ะเขานิ่งอ่ะเขายังไม่ดีขึ้นบอกแค่เนี้ยแต่เรื่องอื่นผมไม่รู้นะผมดูแค่ว่าจะทำตัวดีไหมแล้วคำถามคุณมันเยอะเกินไปแล้วคุณอ่านหัวข้อมั่งแบบว่าอ่านใน
ดีหรือไม่ดี คนละหนึ่งข้อค่ะ
คนละหนึ่งข้อและไอ้เรื่องปิดบังอะไรเราไม่รู้เรื่องนะแต่เราบอกว่าดีหรือไม่ดีเราบอกว่าเขาไม่ทำเขาไม่ปรับปรุงตัวช่วงนี้ บอกได้แค่นี้อ่ะจบ นะ ถ้าอยากรู้มากๆมาดูด้านหลังนะ
ถ้าถามอยากถามไม่อั้นเลยค่ะถามได้แบบเอาแบบที่สบายใจเลยนะ
มาข้างหลังดีกว่าดูส่วนตัวเดี๋ยวเพราะ
ดูส่วนตัวนะคะดูได้ทุกเรื่องถามได้ทุกข้อค่ะตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูอ่ะ แล้วก็อะไรนะ เสริมดวงเสริมราศี ทำพิธีกรรมก็ได้นะคะแต่อันนี้มีทำจริงนะไม่ใช่หลอกลวงนะอันนี้ทำมาหลายปีแล้วนะคะโดยอาจารย์ท็อปค่ะอาจารย์ท็อป present หน่อยสิ
เมตตามหานิยม นะ การที่จะทำในหนึ่งครับคนนั้นต้องมีความเชื่อสองคนนั้นต้องเข้าใจนะบางทีพูดไปก็ หูทะลุหูนะไปครับ
แชร์แล้วค่ะเมการงานที่ทำอยู่ดีต่อเราไหมคะ
ไม่ค่อยดีครับเหมือนมีปัญหาในใจเราแต่เราทำอะไรเราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่มากที่สุด โดยมีท่านอาจารย์โอ
คืองานน่ะมีอุปสรรคอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคุณสามารถที่จะใช้ การตัดสินใจที่แน่วแน่เด็ดขาดของคุณเนี่ยแก้ปัญหาไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ตลอด ถามว่าดีไหม ถือว่ามีปัญหาให้ขบคิดแต่ว่าคือก็ผ่านได้ตลอดจะดีป่ะล่ะ
ก็เมตตามหานิยม
เอาหมอออสนะคะวิเนตนะคะเข้ามาค่ะ
อ่ะคำถามหนึ่งคำถามครับเข้ามาได้ครับนะ ถ้าตอนนี้เราเปิดให้อ่านเปิดให้เราก็ถามได้นะเข้ามากันได้โดยคนละหนึ่งคำถาม สำหรับรายการของเราในรอบนี้โดยมีท่านอาจารย์โอนะมาเป็นประธานเหมือนเดิม
เอ๊ะตรงเนี้ยไอ้ห้องเสื้อตรงนี้มันบาดคอนะบาดท้ายทอยน่าดูเลย บาดแล้วมันคันๆเจ็บๆคัน
นะเดี๋ยวอาจารย์โอจะไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับแล้วลงมาทำรายการใหม่
ๆไม่เป็นไรแต่จริงๆเสื้อตัวนี้มันใส่มานานแล้วทำไมมันเพิ่งมาเจ็บตอนนี้ก็ไม่รู้ เอ้า คุณกี้นะคะ เข้ามารับชมค่ะ
มาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะ ถามได้ไหม
8 นาที
ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
แชร์แล้วครับหมอออสถามเรื่องสุขภาพพ่อครับ
เรื่องสุขภาพของพ่อ ยังแข็งแรงอยู่
ไพ่บอกว่าสมความปรารถนา น่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่นดูแลอยู่นะคะ สมความปรารถนายังไงอาจจะต้อง
เมตตา
ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้อาการดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดี เหมือนอาจารย์โอ้เมื่อก่อนก็ป่วยหนักแล้วก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หายก็หายนะคะ
ไป
อันนี้
ขอถึงในเทมหาเทวาลัยใหญ่
เทวาลัยก็ไปมาแล้ววัดอินก็ไปมาแล้วนะคะวัดอินทรวรอะไรนะ
ทรวิหาร
วัดอิน วัดอินอะไรนะอินทรวรวิหาร
อินทรวิหาร
อ่ะเหรออ่ะวัดอินทรวิหารนะคะก็ตอนนั้นน่ะ ป่วย อะไรอ่ะหลายโรคเลยล่ะไปขอนะคะ แล้วก็เช่าเหรียญมาด้วยของอะไรนะ
ปู่ชีวกโกมารภัจ
เออนั่นแหละ
รู้จักไหม ปู่สูงสุดพิเศษเอาละ
ไปไหว้หลวงพ่อโตนะคะที่เป็นพระยืนสูงๆเลยอ่ะ ที่วัดอินนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 9922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ15และผมครับ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมนะตามนี้ครับ
แชร์แล้วครับอ้วนจะมีโอกาสเจอแฟนชื่อวาวอีกไหมจะกลับมารักกันไหมครับ
คือ เอาไปว่ามีโอกาสได้เจออีกไหมแค่นี้นะยังครับ ไปต่อครับ3 วันนี้
แชร์แล้วสองกลุ่มมิกค่ะทำไมแฟนยังไม่ว่างตอบข้อความเราคะขอบคุณค่ะ ไม่ว่างตอบข้อความเรา
เขาเหมือนเขายังไม่อยากตอบเราไม่อยากคุยกับเราครับมันเหมือนมีปัญหาคาใจบางอย่าง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปครับผมหมอออสค่ะ กุลพัฒน์นะคะอาจารย์แอน แล้วก็คุณตะวันเข้ามานะคะ
อ่ะมาครับ อ่ะ
มีเรื่องจะบอกคุณตะวันด้วย เดี๋ยวแชทไปนะคะ ข่าวคืบหน้าเรื่องนั้นน่ะ
อาจารย์โอดูเวลาตรงนู้นสิเครื่องใหญ่สิ
เอ๊ะยัง8 นาทีอยู่เลย
มาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ
12 นาทีแล้วค่ะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
ยังมีคนที่เข้ามาใหม่อยู่เลยยังไม่ได้ถามเลยอาจารย์ครับ12 นาทีแล้ว
ไหนใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไงสองคนนี้ไง
จะให้เขาถามสิอ่ะ เอาท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานของเราก็รอคอยอยู่ เอาละเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ รอนานเกินนะครับนะ นะมาครับ ไปละ